อันนี้ก็เป็นมื้อเช้านะคะ ซึ่งก็จะมีหลายอาหารตรงนู้น นะก็จะเป็นข้าวพวกข้าวต้มผักเคียง ผัดผัก น้ำเต้าหู้ ชา แล้วก็ เอ่อนมนะคะ ข้าวต้มซาลาเปาหมั่นโถ ขนมปัง แล้วก็เขาจะมีเมนูอาหารให้เราสามารถสั่งได้ ซึ่งเราจะต้องสั่งตั้งแต่วันที่เราเช็คอิน ก็คือเมื่อวานนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไรจำนวนเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะเอามาเสิร์ฟเรา เช่นเราสั่ง เกี๊ยว น้ำนะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำซุปสาหร่ายนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ แล้วก็สั่งเบคอน สั่งไข่ต้ม
ปาท่องโก๋
นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วย ปาท่องโก๋อร่อยมาก นะคะ นู่นนู่นปาท่องโก๋อยู่ตรงนู้น ไปได้เลย
มาเลยอ่ะตามไปเลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก แป้งนุ่มมาก กรอบนอกนุ่มใน อร่อยเลย
อืม
นะคะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับราคา สองพันแปดร้อย นะคะ ที่เมืองน้ำ ถ้าใครจะมาเที่ยวเมืองน้ำก็ที่นี่ก็โอเค แนะนำ อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ เราจะออกมาจากที่พัก เรากำลังจะเดินทางไปที่กำแพงเมืองจีนนะคะ ด่านซือหม่าไถนะคะ อ่านออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่า บรรยากาศนะคะ ตอนเช้า เราออกกันมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เพื่อให้ ทันกับการไปรอคิวที่ กำแพงเมืองจีนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อตั๋วมาก่อนนะคะ ก็ต้องไปจอง หน้างาน นี่ก็เป็นบรรยากาศเบืองน้ำตอนเช้า นะคะ เมื่อวานตรงนี้ไม่มีลานแสดง แต่คิดว่านี่เขาน่าจะจัดเตรียมไว้สำหรับวันนี้ เพราะน่าจะเป็นวันที่คนเริ่มมา เที่ยวนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ เนาะ ตรงโน้นที่เห็นไกลๆนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนหอคอยที่ ที่มีชื่อเสียงของที่เนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมาค่ะ ก็ไม่รู้ชื่ออะไร ใครรู้ว่าชื่ออะไรก็บอกด้วย
เป็นโลโก้ค่ะ โลโก้ของยาหอมตราห้าเจดีย์
เอ่อ ไม่น่าใช่ค่ะ อันนั้น แฮม นี่ตรงนี้สวยมากนะคะ ตอนนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ บางจุดก็เป็นสีแดงแล้ว
โอเคค่ะ
อืม
เราไปขึ้นรถบริการฟรีของเมืองน้ำนะคะ
สวยงามมากนะคะ
เพื่อไปยังจุดซื้อตั๋วขึ้นกำแพงเมืองจีนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยค่ะ เย้ขึ้นรถมาแล้ว let's go ไปดูกำแพงเมืองจีนกันเลย เย้ โอเคจ้ะ คุณพี่เขาบอกว่าถึงแล้วนะคะ เต้าเลอแล้ว ไปจ้ะ ลงกัน
นี่ซือหม่าไถ greatwall ไป
ลงรถนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆ สวัสดีตอนเช้า กำลังพาไปที่ขึ้น cable car นะคะ ของด่านซือหม่าไถ นี่ด้านข้างเป็นบรรยากาศรอบๆ ให้ดู สวยงาม อันนี้เช้ามากนะคะ ประมาณออกมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ประตูซือหม่าไถจะเปิดประมาณเก้าโมงนะคะ เปิดตอนเก้าโมง แต่ว่าเราก็ต้องมารอคิวก่อน เพราะเราก็ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว สวยมาก สวยมาก อันนี้ ทุกคนดู แล้วก็ด้านนี้ก็สวยมากเช่นกัน อืม สวยมาก ตรงนั้นนะคะ ก็คือจุดที่จะต้องซื้อตั๋ว นะคะ พอเราซื้อตั๋วแล้ว ถ้าเรานอนข้างในนี้นะคะ ตั๋วนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบหยวน นะคะ อันนี้เป็น ไปกลับเนาะ แล้วก็เดินขึ้นมาเพื่อ จะเข้านะคะ ตอนแรกที่เราอ่านมาก็คือบอกว่าเปิดขาย ticket ตอนเก้าโมง ประตูเปิดเก้าโมง แต่ว่า ตอนนี้ก็คือไปได้เลยอะ แปดโมงยังไม่ถึงเลยนะคะ ก็คือขึ้นได้เลย ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ที่มาก่อน เพราะถ้าเราเวลาก็คือเราก็จะเสียเวลาไปเลยหนึ่งชั่วโมงตอนเช้า นะคะ อ่ะ ฉีกไหม
Ticket นี่พอมาซื้อที่นี่เหลือร้อยแปดสิบนะ ถ้าตามเว็บอะบอกสองร้อยหกสิบนะเคเบิล
ไม่ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเรานอนที่นี่หรือเปล่า
ไม่ก็คนเข้ามาซื้อตรงนี้
เชี่ยเชี่ย อ่า
ถ้าแบบว่าไม่แน่นะปิ่นสองร้อยหกสิบอาจจะต้องบวกค่าเข้าตรงนั้นไปแล้วหรือเปล่าการจะเข้าซื้อมา
เออเออใช่อาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็ซื้อไปแล้วอีกแปดสิบนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกก็สองร้อยหกสิบต่อ <laughs>
อันนี้เราไปกลับใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่
แต่ยังไม่รวมค่าเข้า
เมื่อวาน
สะพานเนาะ
ไม่เข้าเข้ากำแพงอ่ะ นี่รวมยังร้อยแปดสิบ
น่าจะรวมแล้วนะคะ
นี่รวมแล้วร้อยแปดสิบรวมเคเบิลสองขาบอก เอ๊ะ ร้อยแปดสิบนี่มันค่าเคเบิลอย่างเดียวปะวะ เคเบิลอย่างเดียว มัน
ไม่แต่เขาถามว่า two way แสดงว่ามันคือเคเบิลแต่ว่า
ก็เดินขึ้นเดินลงไง ก็ two way เหมือนกัน
เออใช่
<laughs>
ก็ two way
พี่เชื่อพี่เชื่อ
หรือไม่รวมค่าเข้ากำแพง
เออ
อันเนี้ยค่าเข้ากำแพงอันเนี้ยไม่รวมเคเบิลแต่กูว่าที่เขาถาม
อืม แต่
two way น่ะ มันก็น่าจะเป็นน่าจะเป็น
hiking
Hiking
hiking two way
กูเอาเป็นว่ากลับห้าโมงอ่ะ
เออห้าโมงกูยังไม่กลับเลย
เขาบอกว่า discount นะ ถ้าเกิดว่าเราพักที่นี่อ่ะ
กูน่าจะนอนยาว
เขาบอกถ้าเราพักที่นี่เรามี discount เขาบอก
หนูไม่หนูไม่คือราคาจริงๆอ่ะมันสองหกอันนี้มันร้อยแปดหนูเลยสับสนว่ามัน discount แล้วหรือมันยังไงวะมัน เออ แต่ว่า ได้เดินขึ้นไง
คือเขียนไม่ตรงกันสักอันกูงง
เปล่าปิด
มันดูน่ากลัวนะอย่างเงี้ย
เออเปล่าปิด
รอเก้าโมง
ให้นั่งรอในนี้ ย่า
อ่า สวยงามนะคะ
ไปลองลุ้นกันดู ว่าเราจะสำเร็จกันไหมวันนั้นวันนี้
谢谢。
ไปค่ะ ไปค่ะ เฮ้ยเสียงดูทำงานนะเครื่องอะ
เออ
น่าจะมีหวัง
โอเค พอเหรอแปดอะค่อยนั่งสี่ป่ะ
ไปสี่สี่แล้วกันเนาะ
สี่สี่ก็ได้
ไปสี่สี่ดีกว่า ไอ้เหี้ยแน่นไปปะ
ไม่ได้แปด
ก็ตอนแรกบอกแล้วว่าเอาสี่สี่
ได้แปด
เออเราขอสี่สี่เขาไม่ให้
อะ
ไอ้เหี้ยไอ้งก
เออ มึงก็หมุนพร้อมกัน
เดี๋ยวมันก็วิ่งตามเรามาเนอะ
เออ
เฮ้ยแต่ดีที่แบบไม่ต้องรออะไรเลยอะ
เออ
ก็งกไป
เราดีแล้วออกมาไว
ใช่
ก็ทานรอบรอบเที่ยงอ่ะ
เออถ้าแบบนี้มีโอกาส
มันของคืนเลยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้ถึงถึงข้างบนก่อน
เออพูดมาไม่ได้
<laughs>
ให้ถึงข้างบนก่อน
หัวใจขอสารภาพ
ไอ้เราถ้าเดินขึ้นเดินยังไงวะ
อาจจะมีทางอื่นมั้ง
ก็ hiking ทางเดินมันน่าจะมีทางเป็นเดินขึ้นไปอะ
ใช่เพราะอีปอนเดิน
ก็ถ้า ถ้าเดินขึ้นกูวันเวเลยนะ
เพราะพี่ปอนเดินขึ้น
อีปอนเดินขึ้นต้องอยู่สองวันนะมึงอยู่สองวันเต็มอ่ะ
คงคงไม่ได้ลง วันเวเท่านั้น
กูบอกเออมึงเรื่องของมึงเลยกูขึ้นเคเบิล
เออ ใช้เงินแก้ปัญหาไปสิคะ
บ้าเกิน
จ่ายค่ะ
กูงงว่าเดินขึ้นทำไม
เออเดินขึ้นทำไมวะ
มันไม่เต็ม
แต่มันก็มีนะแต่มันก็มีนะ
คนเดินอ่ะมันมี
แต่มันไม่มีคนขึ้นมากับเราเลย
ไม่แต่เมื่อก่อนก็เดินขึ้นกันจริงๆแหละ
ใช
มีก็กรุ๊ปก่อนหน้าเรา
่
ไม่กูไม่เข้าใจทำไมไม่ให้กูนั่งคนละอัน
เออ
อะไรของมึงวะ
แล้วอีเหย่ามึงถ่ายจริงไหมเนี่ย
กูถ่ายทำเลท
อ๋อโอเค
ไม่เหมือนถ่ายธรรมดา อันนี้แบบถ่ายทำเลทน่าจะสนุกอะเพราะว่า
ดิฉัน ถ่ายทางภาพยนตร์จ้ะ
อืม
เพราะว่ามันแบบ
สามกล้อง
เออ
ต้องได้แล้วอ่ะวันเนี้ย
แนวตั้งแนวนอนทำเลทเอาไว้หมดครบ
มีหมด
ใช่ทำเลทมันน่าจะสนุกได้อะมึงเพราะว่ามันยาว
อืม
รู้ไงมัน
อืม
ไต่ไปตามนู้น
ออกมานะคะ จากเคเบิลก็เดินตามทางเลย แต่ด้วยความยังเช้าอยู่ก็คือหมอก
ใช่หมอกเยอะมากเลย
เต็มที่ เต็มที่สุด
ของที่ระลึก
ไม่น่าจะเขียนเหมือน
เขียนแบบ
เขียนขอ เออ
ขอให้รวยค่ะ ค่ะ
อุ๊ย
สะดุดเลย รางวัลที่หนึ่งค่ะ จะได้ไหมวะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
คือยังไงร้านไม่เปิดก็พูดใส่ป้าย ใช่ค่ะ คนตี
เดินมาตามทางนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะคะ ว่าต้องเดินไปตรงไหน และข้างหน้านะคะ ก็จะมีป้ายแยกทางขึ้นนะคะ ระหว่างไปป้อมห้ากับป้อมแปด ซึ่งทางขึ้นไปป้อมแปดเนี่ยก็จะสูงแล้วก็ชันมากกว่าทางไปป้อมห้านะคะ ก็เลือกได้ตามสะดวกเลยนะคะ ไปเลยเห็นป้อมข้างบนไหมคะ ตรงนั้นนั่นแหละ คือ ป้อมนะคะ ก็ป้อมของกำแพงเมืองจีน เรากำลังจะเดินขึ้นไป มันมีระยะอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะมานะคะ ก็แนะนำว่า แต่งตัวมาให้พร้อมนะคะสำหรับการเดิน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะไกลแล้วก็ดูทาง สะดุดได้ง่ายมากนะคะ จะถ่ายให้ดูป้อมทีนึง นี่เห็นไหมคะ ไกลๆตรงนั้นนั่นน่ะนั่นคือป้อมนะคะอ่ะเดินกันต่อ
ไงอยู่ข้างบนหัวเนี่ย เห็นเต็มๆแล้วนี่
นี่เจอแล้วนะคะสำหรับ tower
ใช่นี่คือป้อม
กูไม่เข้าใจมันจะกั้น
อืม
กำแพงมึงก็ไม่ได้สูงเบอร์นั้นถ้ากู
มึงปีนขึ้นเขาเบอร์นี้เลยอีเหี้ย
เออถ้ากูขึ้นเขานี่มาได้กูก็ปีนข้ามป้อมเนี่ย
ยอมนะ เออ มึงต้องให้มันเข้าแล้วนะ
ไม่ต้องกั้นละไม่ต้องกั้นกำแพงละ
เออ มึงต้องให้มันเข้าแล้ว
อืม ดูที่จันทบุรีดิ เขาเล็กนิดเดียว <laughs> จะไม่เข้ามาได้ไง
อันนี้ต้องให้เขาแล้ว คนเข้า
เป็นล้านเลยมั้งเพราะกำแพงมันขนาดยาวขนาดเนี้ย
<laughs>
แล้วก็เป็นเป็นคนที่แบบว่าบอกว่ากลัวชนกลุ่มน้อยมาลุกล้ำทำให้ประชาชนไม่มีความสุขแต่มึงเอาประชาชนไม่มีความสุขตั้งแต่ทีแรกแล้วแบบบางคนเพิ่งแต่งงานเพิ่งมี
ไม่แต่เขาก็ปลุกปลุกระดมด้วยวิธีนี้หรือเปล่าคะปลุกระดมด้วยวิธีว่าเฮ้ยไม่งั้นน่ะเขาจะมายึดประเทศเรานะ
อืม
อยู่ต้องออกมาสร้างกำแพงกัน
ไม่แต่หลายๆหลายๆส่วนมากเป็นการโดนบังคับมา เพราะมันว่าเรื่องกฎหมายเพราะฮ่องเต้มันคนเดียวไงมันบัญญัติคนเดียว
อืม เข้ามานี่
มันไม่ มันไม่ใช่เหมือนแบบมึงต้องรักแบบเหมือนแบบเฮ้ยกูรักประเทศจังเลยเออ
ต้องปลุกใจ
มันไม่ feel นั้นนะมันบังคับไปเลย
เออวันก็วันก่อนดูไอ้นั่นนะคลิปเขมรแดงอ่ะโอ้โห
โหดมาก
สุดจริงโหดมากพี่ทิพย์น่าจะทันไหมข่าวอะได้กินข่าวนะ
แรงเกิน
ใช่ใช่
<laughs> เป็นเกชามึงอะ
เอเอชา
อืม
ส่วนฉันก็เป็นแบบว่าสาวเพิ่งแต่งงานแล้วสามีต้องมาทำกำแพงเมืองจีน
อ๋อผัวตาย
คิดไปเป็นเรื่องเป็นราวเขาให้แค่เดินเนี่ย
ไม่ใช่ มันมีนิยายเรื่องหนึ่งที่ดังมาก ที่เขาแบบเพิ่งแต่งงานแล้วผู้ชายโดน
อะไรอ่ะ
เย้ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงป้อมห้าแล้วนะคะ สวยมาก ดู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 ความสวยงาม ตรงนั้นนะคะ ก็คือกำแพงเมืองจีนที่ยาวไปถึงอีกเขาลูกนึงเลยนะคะ ด้านบนก็เป็นป้อมห้า เอ้ย ป้อมหก เอ้ย เออ ถูกแล้วค่ะ ป้อมหกนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะคะ จะเห็นว่ามีน้ำข้างล่างด้วยนะคะ วิวตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ สำหรับด่านซือหม่าไถนะคะ มาจ้ะ มาฟังความรู้กันบ้างนะคะ สำหรับกำแพงเมืองจีนซือหม่าไถนะคะ มีระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สามารถขึ้นมาได้สองแบบนะคะ ก็คือการเดินขึ้นมากับขึ้นกระเช้ามา ข้อดีนะคะ ก็คือด่านนี้เนี่ยเป็นด่านเดียวที่เปิดให้ขึ้นชมกำแพงเมืองจีนได้ในเวลากลางคืนด้วยนะคะ แต่ก็จะเป็นด่านที่ยังคงสภาพเดิมได้รับการบูรณะน้อย ดังนั้นถ้าชอบด่านที่มีความสมบูรณ์เนี่ยอาจจะต้องไปด่านอื่นๆแทนนะคะ เช่นพวกปาต้าลิงหรือมู่เถียนยี่นะคะ และใครที่อยากจะขึ้นด่านนี้ตอนกลางคืนนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ตกไปเนี่ยหลายคนเลยนะคะ ได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าไม่มีกำแพงแล้วจ้ะ
สวยมาก ไม่ถ่าย อาถ่าย bye bye
คุณป้าสามท่านนี้น่ารักมากนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงมาก support กันดีที่สุด ตากล้องเอ่ย คนจัดท่านางแบบ support กันสุดๆจ้ะ
มาดูกำแพงกันเสร็จแล้วก็เดินทางกลับเมืองน้ำกันจ้า
โอ้ยโอ้ยอีดอก
อืม
<laughs>
อ่ะให้กลับบ้านด้วยกันปะ
ว่าใครวะ
กลับยังไงก่อน
กลับบ้านด้วยกันไหม
อืม
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้จิ
เพชรเฟรลี่
ไม่เอาค่าตั๋วมึงอะแพง ไหนจะค่าตรวจเลือดอีก
โจและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดร้อนแรงกว่าคุณเอาเด็ก
ไม่ใช่ นี่คืออยู่ในเมืองน้ำนะคะ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศตอนเช้าหน่อย เพราะว่า
อันนี้หงหรือห่าน
ได้
หงด้วย
ไหนหง
ห่าน
ห่าน
คอสั้นเสมอนั้น
ไหนนี่หงหรือห่าน นี่หงหรือห่าน
เป็ด
อ่า
นอนหนูหาย
คอสั้นซะเบอร์นั้น
ค่าอะไรเหรอ
สี่สิบนะ
ค่าอะไร
ในนี้
อืม
เขาก็ดูมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะให้อยู่นะ
อืม
อืม แต่ว่าในกรณีมาเที่ยวอย่างเดียวร้อยห้าสิบเด้อ
อืมใช่
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่พักค่ะ ที่พักเราชื่อว่าวูหลงฟอร์ดอิน ใครที่ยังไม่เห็นว่ารีวิวห้องพักเป็นยังไงนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ อี พี หนึ่งของเรานะ เอากระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรอขึ้นรถบัสกลับเหมือนตอนขามานะคะ
วิธีการนั่งรถที่จีนนะคะ ก็คือเปิดกระจกจ้า ไม่ได้เปิดแอร์นะ เปิดกระจกค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเมืองปักกิ่งแล้วนะคะกำลังจะนั่งรถไปที่โรงแรมที่ใหม่ ชื่อและรูปที่พักนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้จ้า เช็คอินเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ทานข้าวแล้วก็เดินไปเทียนถานกันค่ะ
เธอ ดูก๋วยเตี๋ยวที่นี่ เมียนเตี๋ยวที่นี่ใหญ่กว่ามือฉันอีกจ้ะจาน ชามเขาใหญ่กว่ามือฉันอีกจ้ะดูเลย
ชามเท่ากำลังกับผ้าว่าไป
เนี่ยดูอาเทียบกับคนเลยจ้ะนี่จ้ะ ใหญ่มาก สุดๆใหญ่มาก
เส้นสด
เส้นสดเพราะว่าขูดอยู่เมื่อกี้นะเห็นเครื่องขูดอยู่ข้างใน กินกัน นี่จ้าเดินเจอร้านไอติมเทียนถานนะคะ
เออต้องเอามา
ต้องชิมสักหน่อย
ตอนแรกถามมีกำแพงเมืองจีนไหม
เออ
จะมี
กำแพงเมืองจีนแล้วเราจะกินเหมือนกัน
เออจริงๆมันถ้ามีมัน work เลยนะนี่นี่ถ้านี้ก็
นี่นี่อันนี้อันนี้นี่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 
เอาสีอะไรดีแมว
นี่นะคะ เราอันเดียวกันก็พอเนาะ
นะเต็มเลย
มีรสชาเขียวช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตนะ
ช็อกโก้
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ เราเอาน้ำนี่ดีกว่าไหมเพราะคนอื่นมีไอติมแล้วเราเรากินกับเขาเอ้ยไปเราถ่ายรูปของเขา
เออว่าน้ำก็น่ากิน
น้ำน่ากินอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
อันนี้ซื้อไอติมรูปเทียนถานมาแล้ว ราคาอยู่ที่ยี่สิบแปดหยวนแต่ว่าถ้ามีใครสนใจแบบรวมน้ำนะสี่สิบกว่าหยวนเนาะเท่าไหร่นะ
สี่สิบแปดหยวนนะ
ใช่ซึ่งราคาสูงอยู่เอาแค่นี้กันดีกว่าเดี๋ยวไปถ่ายตามกิมมิคกัน โกโก้
เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่เทียนถานนะคะ จะต้องทำการจองผ่าน WeChat มาก่อน ราคาจะอยู่ที่ สามสิบห้า หยวน เราจะได้ คิว อาร์ Code มานะคะสำหรับการสแกนผ่านประตู แค่นี้ก็จะเข้าไปเที่ยวได้เลยจ้า เทียนถานเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญในปักกิ่งนะคะ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยห้ามพลาดเลยจริงๆ เพราะยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามมากๆค่ะ
กู้กง พรุ่งนี้กู้กงใส่ที่กู้กง
ตามที่บอกนะคะว่าถ้าใครอยากจะใส่ชุดถ่ายรูปนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งที่นี่และที่กู้กงค่ะ
เยอะเหรอ บ่ายไปเหอหยวนนะ อี้เหอหยวนไปฤดูร้อน
บรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาขาตั้งกล้องเข้ามาถ่ายรูปเนี่ยสามารถทำได้นะคะสำหรับที่เทียนถาน
ดีจาก
ปักกิ่งอุ้ยหนีบมือ
แสงทวายไลท์พอดี
เออ
ด้านใน Exhibition นะคะ ก็จะมีการจัดแสดง หอเทียนถานนะคะ ว่าแบบจำลอง แล้วก็มีประวัตินะคะ ซึ่งจริงๆเทียนถานเนี่ยก็เริ่มต้นจากราชวงศ์หมิง มาจนถึงราชวงศ์ชิง
อืม ครับ
นะคะ ก็คือสร้างกันต่อมาเรื่อยๆ ก็คือที่เทียนถานเนี่ยเป็นหอสักการะฟ้าในกรณีที่ บ้านเมืองเนี่ยเกิดภัยพิบัติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เอ่อ เจ้าเมืองกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมกษัตริย์
ได้มาขอพรนะคะ
ขอพรกัน
เพื่อให้ช่วยปัดเป่าป้องกัน ภัยพยันตรายที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นหอที่แสดง exhibition นะคะ
สายถ่ายรูปนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับที่เทียนถาน เพราะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายจริงๆเลยนะคะ ต้องมาพลาดไม่ได้
嗯。
จากเทียนถานนะคะเดินมากันที่เฉียนเหมินถนนเส้นวัฒนธรรมที่มีของขายทั้งของกินของช็อปให้เราได้เลือกสรรค่ะ ตลาดตรงนี้จะเป็นแนวถนนคนเดินนะคะที่สำหรับนักท่องเที่ยวนิดนึงใครที่อยากจะซื้อของฝากเนี่ยแนะนำให้ซื้อในซอยด้านข้างหรือว่าข้างหลังตลาดนะคะไม่แนะนำให้ซื้อด้านหน้าเพราะราคาจะแพงกว่ามากเลยค่ะ
นี่คือ Starbucks
สตาร์บัคแบบจีน
อ๋อ
เท่ที เท่
เจดีหรือเปล่าเนี่ย อยู่ที่เฉียนเหมินค่ะ
อันนี้ Qianmen Street นะ
เป็นถนนคนเดินแบบโบราณ แบบว่า
กึ่งกึ่งโบราณกึ่งกึ่งทันสมัย <laughs> พูดยาก
เบียร์คราฟต์มันเนี่ย
เออครับเบียร์ กลับทางนู้นค่ะแต่
แต่ถ้าอยากกินสักแก้วก็ไป
ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้มันจะต้อง ยังไง หลักๆอ่ะมันไม่ได้มีสถานีลงตรงๆเนาะลงไอ้ตรงไอ้ควรเหมือนนั่นน่ะใกล้สุดแล้วแล้วก็มาประตูดีด็อกแล้วก็เดินขึ้นเออ
เฉียวเฉียวเฉียว
เอาใหม่
เฉียวเฉียวหวานเฉียวอะไรไม่รู้อะ
อะไรเสียวบ้างวะ
เฉียวไม่ใช่เสียวเฉียว
อ๋อเฉียวอ่ะเฉียวก็เฉียว น่าจะออกช่องประตูดีอ่ะใกล้สุดเราก็เดิน สัก ห้าร้อยหกร้อยได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะไกลอยู่ แต่ถ้าใครมาแล้วมองไม่เห็นไม่ชัดอะไม่ต้องแปลกใจเลยนะไฟมันค่อนข้างจะไม่ค่อยสว่างเลยแต่เข้ามาแล้วใหญ่ คึกคักเลยแต่ถามคนคนจะไม่ค่อยรู้จักไงลองเข้าไป หาดูจากรถไฟใต้ดินเฉียวเหมือนประตูดีด็อก
เฉียว
เฉียว
เฉียวมั้ง
เฉียวมั้ง สวัสดี
แล้วก็มือชอบ
โอ้โหดูขนม
อันนี้อันนี้โยเกิร์ตปะเนี่ย
ปลา ปลาเล็กมาน้อยหมาล่า อันนี้คือ local สุด โลสุดๆนี่ตีนไก่ในตำนาน
ไม่มีข้าวเช้าใช่ปะ
ที่นี่ไม่มีข้าวเช้า เยกี่โมงดีเอ้ยนี่มันเปิดกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไลน์บอก
ไปศึกษาก่อน <laughs> เออแล้วก็ไปเปิดดู เออนี่ของนี่ ยี่ห้อบิ๊ก
ตรงนี้แอบแพงนะเนี่ย ว่าไหม
ของใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ในนี่ไง
เออ เออฉันว่าซื้อที่อื่นดีกว่าป่ะ
เออ ไปไปซื้อข้างหน้าเนี่ย
จะแพง
โอ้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 
นี่อะไรนม
อีนมในตำนานเนี่ยนมแดงอ่ะโอ้ย
นมแดง ไต้หวันเป็นนี่เลยนะแพ็คเลย
อืม นี่ ราคาเบียร์ แปดห้าสี่สิบสี่สิบบาท
ตั้ง
อะไรเฮ้ย
วันนะ
ชิงเต่ากระป๋องละสิบเจ็ดหรอ ไม่
ไม่น่าใช่นะ
กระป๋องละเก้าหรอ ไม่รู้ว่ะ
ชิงชิงชิงอยู่ไหนอ่ะ ถ้าถามมันก็ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันยังเขียนแปดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออแสดงว่าอันนี้แปดซื้อเลย
ไม่ แสดงว่าเนี้ย
นั่นแหละ
น่าจะถูก เออ หรือ เอ๊ะ
มันเป็นยี่ห้อบ้านเขาไง
ยูแปดเออ ไม่แน่ใจว่ะ
พอเป็นคิรินดูดิพอเป็นคิรินของ
เออ พอเป็นเบียร์ import อะ
ไม่แต่คิรินบ้านเราเท่าไหร่อันเนี้ย
ห้าสิบ แพงกว่านี้ แพงกว่าห้าสิบ เพราะห้าสิบเราอะแค่ช้าง
อันเนี้ย
ราคา rate ช้าง
ได้ชิงต่ออันนี้ขวดเดียวแปดกระป๋องเดียวแปด
เออ แต่อันนี้มันไต้หวันไง ชิงเต่าเนี่ย
หรอ
อ๋อ ไม่เอาก่อน แค่นี้ยังไม่รู้เลยว่ากี่บาทกันแน่ อืม แปดหยวน หรือเปล่านะ ดูก่อน
เดี๋ยวถามก่อน
อืม
多少多少二二十一不是八อ๋ออ๋อกระป๋องละเจ็ด
เออกระป๋องละเจ็ดเจ็ด สาม
เจ็ดห้าสามห้า ก็แพงก็แต่ว่าเป็นกระป๋องยาวอืม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ร้อย
เอา
ห้าสองสิบประมาณร้อยเอง
เอาอ่ะ
เออ เอาไปเลยร้อยหนึ่งนะ
อ่ะ
อ่ะ โอเค ตามนี้
รอเขาก่อน
อืม รอเขาก่อน รอเขาก่อน
เธอจะจ่ายตังค์ไหนเธอจะสแกนที่ไหน
ไม่ไม่บอกเขาจ่ายตังค์สดได้ไหม
มาถึงร้านกระต่ายในตำนานนะคะใครที่เคยกินลูกอมนมกินทั้งเปลือกนี่แหละจ้ะ original ที่บ้านเราอาจจะมีแค่รสนมรสเดียวนะคะแต่ที่นี่หลากหลายรสชาติมากนะคะใครมาแล้วก็ซื้อกลับมาเป็นของฝากได้นะคะเพราะว่ารสชาติแปลกๆทั้งนั้นเลย
อืมหืม อะรสออมนมกระต่ายทอฟฟี่
จ๋า อ๋อจ๋า
กว่านมเฉยๆไหม อ๋ออันนี้เป็นสังกะสี อืม
เดินเที่ยวช้อปปิ้งเสร็จก็ทานข้าวนะคะที่ตลาด ร้านนี้ก็อร่อยอยู่นะ จบแล้ววันนี้เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Cho Chan channel ด้วยนะคะ